Sunrise in Bangkok. เย็นเบิร์ดมาขึ้นเครื่อง
ยังจะมีอารมณ์ไทย โอ้ย
มาถึงเช้าเกิน ครั้งแรกขึ้นเครื่องบิน
กินผัดรวมตอนนู้นเนาะ
คนมาถ่ายรูปแล้ว
ถ่ายทำไม
นี่ถ่ายตรงนี้
ออกกำลังเยอะเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
ไกลนิดนึงแต่เดี๋ยวได้นั่งแล้วเนี่ยไม่มีคนมาแล้ว ดำจัง ไม่ได้เพิ่งก็บอกโหนะ
นี่ไงห้องน้ำ
ไปเข้าห้องน้ำกัน พามาดามมาขึ้นเครื่องบิน
ไหนไม่เห็นมีใครเลย เห็นมีใครเลย
ครั้งแรกมาดามผ่านมาสิมาดาม มันอัดปะเนี่ยมาดาม พามาดามมาขึ้นเครื่องบิน ไป sisaket มาแล้วคันนี้นะเวียดเจ็ต อยู่กับโบกเครื่องบินโบกรถ สีม่วงๆ ครั้งแรกที่เราบินเวียดเจ็ตนะไม่เคยบินเวียดเจ็ต ดูหนึ่งเครื่องข้างโน้นกำลังลง อะไรอะ British Airways ป่ะไม่ใช่ เป็นวิดีโอเฉยเลย
ใช่ไหม
ขึ้นเครื่องแล้ว คุณนายขึ้นเครื่องแล้ว
ครับ หรือ A B C
น่ากลัว
อืม <laughs> คุณนายกับ
มาดามตื่นเต้น มาดามตื่นเต้น หายใจไม่ทั่วท้อง
นะ อาจารย์หัวใจจะวายค่ะ กลัวมากวันเนี้ย
กลัวทำไมชิวๆอย่างนี้แหละ
วัน ตอนแรกชิวๆอะตอนที่เขาแจ้งนั่นแหละกลัวตอนนั้นแหละ เขาแจ้งให้เราตกใจทำไมไม่รู้ คือมันมีแม่น้ำไง
ไม่เวียนหัวแล้ว มาดามตัวเครื่องโคลงเคลงโคลงเคลง เอ้ย อุบลราชธานี เช็คเช็ค และแล้วฉันก็ขับมาถึงขุขันธ์ให้ดูลูกอะไร เขาเรียกอะไรนะหวึง มะม่วงหาวมะนาวโหอะไรสักอย่างนี่แหละ เยอะเลยอ่ะ ที่บ้านพี่สาว เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะ เอา ลองชิม โอ้ เปรี้ยว มาแรงมาไม่ต้องเห่า มานี่ อันนี้แจ็คฟรุตขนุนนะคะ เรียกแจ็คฟรุต เยอะเลยอ่ะ ข้างบนก็มี
ทำเป็นลูกไม้ มีกองตรงนี้
แจ็คฟรุต ชิวๆ in countryside farmhouse ชีวิตชนบทชิลดีเนาะ Jackfruits. Chill in Sisaket countryside farmhouse. เมียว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  หล่อนะเราหล่ออ่ะเฮ้ยกูเรียกอยู่นี่ เมียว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  เมียว กูเรียกอยู่นี่ มองแต่เยเตอ
น้องแขวฉันเหรอ
หันมานี่ลูก หมด อร่อยเปล่า ผอมนี่เองเนี่ย กินแกง คลุกกับแกงกินแต่เนื้อหมดแล้วเหลือแต่ข้าว ดมรองเท้าหอมไหมน่ะไม่ได้ซัก ฮะ ฮะ เมียวเมียวเมียว มีฝาแฝดมีฝาแฝด ฮัลโหล Come here. What you smell? Smell my shoes? Huh? Meow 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 meow. Do my shoes so dirty? เมียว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  หล่อนะเราหล่ออ่ะเฮ้ยกูเรียกอยู่นี่ เมียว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  เมียว กูเรียกอยู่นี่ มองแต่เยเตอ
น้องแขวฉันเหรอ
หันมานี่ลูก เมียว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  เขามองตัวเองอะตุ๊ดกูเรียกเขาอะ อากาศดี แต่ร้อนเริ่มร้อนแล้ว มีชีวิตแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย มีผลไม้ทุกอย่างเลย นี่มี มะนาวก็มีเนาะ มะนาวเยอะเลย มะนาวยาต๊อก นี่เยอะอยู่ แล้วก็มีนี่อีก หุย กระท้อน กระท้อนเยอะมาก ไม่มีใครกินเลย ร่วงเต็ม กระท้อนภาษาอังกฤษว่าอะไรวะ
เก็บเอาเหรอ เก็บไหมล่ะ เก็บให้ โอ้
มันไม่มีท้องจะใส่เต็ม กระท้อนเยอะเลย
มันไม่อร่อยแล้ว
โอ้แม่เจ้าโคกละ100น่ากินมาก แต่ญาติมาแล้ว หมูกระทะบ้านนอกไปหาซื้อ ของมาย่าง มีหมึก มีหมู มีทุกอย่างเลย มีตับ มีอะไรเนาะ
มีตับแต่ไม่มีพวก
แล้วเรากำลังดั้งไฟกันอยู่
เหมือนไม่ได้ทำ
ดูนี่ แบบดั้งเดิมสมัยโบราณ <laughs> คืนนี้กูจะได้กิน เอามาเร็วๆ ใส่อันเดียวก่อนไหม
อืม
เดี๋ยวกลิ่นหอมก็มีคนมาคือแบบว่าเป็นกิโลมิกซ์ทุกอย่างกิโลละ280เนาะ เอาทุกอย่างรวมกันได้
มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอกมากมาย
ก็ เอามาแบบพวกหมูตับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีกุ้งมีหมึก มีปลาด้วย
ทำให้มัน
มีผัก
เดี๋ยวมันก็ไหล
น้ำเยอะเกิน น้ำสล้นกระทะเลยจ้า
ยี่ห้ออะไรอ่ะขอแบบอยากรู้ยี่ห้อทำไมมันมีฟองวะ
สบู่ไร้ฟอง อุ๊ยร่วง อุ๊ย โอ้ยใส่น้ำเยอะเกิน น้ำซะเต็มเลยอ่ะ อันนี้แบบเอากุ้งมาเป็นถุงอย่างเงี้ย กิโลละ280แล้วก็นี่ก็ หมึกรวม
ไม่แล้วนะ
ผัก แล้วน้ำจิ้มเขา กินอย่างนี้แหละ amazing I love to eat like this it's so amazing
พริกหมูด่วน
พริกหมูด่วน สุกแล้ว เอาจานมาจ้า
มัน
ไม่มีจานจ้า จานยังล้างอยู่จ้า กูว่าตักน้ำซุปออกมาเถอะ
ไม่ก็ค่อยนี่ตอนนี้ก็ได้จะเป็นอะไร
มันเยอะเกิน นี่กลิ่นจะไปถึงพี่ชายอยู่กระท่อมปลายนาปะเขาเดี๋ยวเขาจะมา เขาไม่มาละตอนเนี้ย เดี๋ยวเขาได้กลิ่นนะคะโอ
เราจะนอนแล้วนะ
้ไข่ย่างหมูกระทะนะ ใส่น้ำเยอะเกิน
แต่มันก็แห้ง
มันจะหกใส่เตาแล้วมันจะไม่นี่
มันโอเตาแรงขนาดนั้น
คุณขาใจเย็นค่ะ ผัก ตัดให้หน่อยได้ไหมคะ ใครขับรถเปิดเพลงเสียงดังมาก โอ้ my god เปิดไปชิวๆสมัยเนาะ ไม่เปิดเลย ไม่ค่อยเปิด ขอจานหน่อยจ้า หมูสุกแล้ว เอ้าอะไรหกหกอะไรหก
เบียร์หกบอกแล้วไม่ได้กิน
ของเองเหรอ
โอ้
มีคนอยากกินด้วยไง ทุกคนดูเก้าอี้ของเราเป็นลูกมะพร้าวนะ
กินแล้ว
<laughs> มันมีเก้าอี้นั่ง แบบ Amazing มากเลยนะ ตอนนี้
บอกไม่กินสักทีกินก่อนก็ได้เนาะ
เออ จริง ให้เขากินไป นี่เดี๋ยวเราจะย่าง หมูสามชั้นก่อนเนาะ ว้าว
เราเบียดกันนะเรามันเอาตาม ป่าท่านี้ก็
กินไปตามสไตล์ บ้านนา มียังไงกินอย่างนั้นเนาะไม่ต้องไป ซีเรียสมาก I love lifestyle like this. It's so amazing. I don't care how is. I love lifestyle like this. <laughs> It's so amazing. Countryside very happy. อือหือ Amazing น้ำเดือดแล้วเฮ้ย เอาละเอาผักใส่ไหม
มันจะตาย
ว่าจะเก็บสั้นไปนะจะไม่มีเนี่ย เรากำลัง enjoy หมูกระทะกัน